สวัสดี สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาคุยกัน มาวิเคราะห์กันนะครับว่าวันนี้มีคู่ไหนเด็ดคู่ไหนดี แล้วก็ที่สำคัญคู่ไหนน่าลงทุนนะครับ ประจำวันที่ สิบแปด นะครับพฤษภาคม ตรงกับวันพุธนั่นเองนะครับ วันนี้ขออภัยเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีแค่คู่เดียวนะครับเพื่อนๆนะก็คือ ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ต กับ กลาสโกว์ เรนเจอร์ส ในนัดชิงยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ ก็ หาคู่อื่นละนะครับ ไม่สันทัดจริงๆ เหลือเท่านี้ขออภัยด้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเรามาคุยกันถึงผลประกอบการวันก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูกันนะครับ วันก่อนเนี่ยมีสี่คู่นะครับจากพรีเมียร์ลีกอ่ากัลโช่เซเรียอาแล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับมีสี่คู่ <coughs> ขออภัยนะครับ โดยคู่แรกเนี่ยนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้เนี่ยผมลงไปที่อาร์เซนอลนะครับ แม้ว่าตัวเนี่ยจะเชียร์นิวคาสเซิลก็ตามนะครับ ซึ่งผมก็ ไกลๆว่ารู้ตัวดีแหละว่าศักยภาพยังคงงัดกับ top four ของพรีเมียร์ลีกลำบากนะครับ แต่น่าจะแพ้แหละ แต่คิดว่าน่าจะสกอร์ไม่น่าขาดนะครับ ซึ่งตอนแรกมันต่อมาที่ครึ่งลูกนะครับ <coughs> แล้วก็ไหลไปที่ ลูกครึ่งครบ ครึ่งครบลูกนะครับ ก็ น่าจะมีหนึ่งลูกในใจคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ปรากฏว่า ลูกรักผมอย่างเอานะครับ ซัดไปนะครับสองประตูคู่นี้ ไม่น่านอกใจเลยเพื่อนเอ้ยเสียดายนะครับผมน่าจะรองไปที่นิวคาสเซิลนะครับ คู่ที่สองซามโดเรียกับฟิออเรนติน่านะครับ คู่นี้เนี่ย แอบเชียร์ไปทางฟิออนะครับ ที่ล่าสุดสามารถล้มโรม่าได้เนี่ยผมว่าไม่ธรรมดานะครับ แม้ว่าฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่เนี่ยจะค่อนข้างสูสีกันนะครับ แต่สุดท้ายนะซามโดเรียนะครับ สุดกว่านะ วันนี้นะกดไปสี่ประตูคู่นี้ก็แตกอีกแล้วนะครับ แพ้ไปนะฟิออแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ คู่ที่สามยูเวนตุสกับลาซิโอนะครับ คู่นี้ผมมองว่าน่าจะจบลงที่การเสมอนะครับ เนื่องจากยูเว่เองเนี่ยก็ลอยลำไปละนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะ ยังไงก็จบ top four แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งผ่านศึกหนักกับอินเตอร์มานะครับหนึ่งน่าจะล้านะครับ ก็น่าจะ rotate ตัวให้ได้พักบ้างนะครับ ก็น่าจะ chill สำหรับยูเวนตุสนะครับในนัดนี้สำหรับนัดนี้เนี่ยผมก็เลยลงไปที่ลาซิโอนะครับ สรุปลาซิโอมันตามยันเสมอได้จริงๆนะครับเพื่อนๆนะราคามันเอ่อปอปอนะครับยังไงยังไงคู่นี้เราก็ต้องลงที่ลาซิโอเพราะมัน อ่ายูเวนตุสมันต่อมานะครับ คู่นี้ก็ เสมอก็ปอปอได้ครึ่งหนึ่งนะครับคู่นี้อูได้ก็ได้ไม่เต็มนะคู่ที่สุดท้ายนะครับจบที่แชมเปี้ยนชิพนะครับเป็นฮัตเตอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ พบกับลูตันทาวน์นะครับเป็นเลกที่สองของรอบเพลย์ออฟนะครับซึ่งทั้งคู่ก็เรียกได้ว่าสูสีแล้วก็ขับเคี่ยวกันมาทั้งฤดูกาลนะครับแต่ว่าเลกแรกเนี่ยลูตันกลับเก็บคะแนนไม่ได้นะครับซึ่งก็ต้องลำบากหน่อยที่ต้องมาเจอกับฮัตเดอร์ฟิลด์ในบ้านนะครับที่สี่นัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฮัตเดอร์ฟิลด์นะคู่นี้เนี่ยราคาเปิดมาที่ฮัตเดอร์ฟิลด์ต่อปอปอนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยราคาไม่ไหลด้วยนะครับผมก็ลงไปทางเจ้าบ้านนะครับสุดท้าย ฮัดเดอร์ฟิลด์ก็ไม่ทำให้เราผิดหวังนะครับเพื่อนนะกดมันหนึ่งประตูนะครับเพื่อมากินเต็มนะครับคู่นี้นะครับผลสรุปนะครับผลประกอบการนะครับเพื่อนวันนี้ก็ เข้าเนื้อเล็กน้อยนะครับแหม เอาจริงนะคู่ไม่น่านอกใจนิวคาสเซิลเลยผมนะเจ็บใจชิบหายนะครับ ไม่เป็นไรนะครับวันนี้หนึ่งคู่ของเราโดดๆเดียวๆนะครับมาเอากันใหม่ <coughs> ว่าจะเป็นยังไงกันนะครับคู่นี้เนี่ย ราคานะครับพูดถึงราคากันก่อนราคาเปิดมาที่ ไอน์ทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตนะครับต่อปอปอ กลาสโกว์เรนเจอร์สนะครับคู่นี้เตะกันตีสองนะครับ คืนวันพุธหรือว่าเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเรานะครับเป็นนัดชิงชนะเลิศของ ยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ คู่นี้เนี่ยมีนัดเตะกันที่เอสตาดิโอรามอนซานเชสปิควนนะครับสนามหลักของเซบีย่าของเรานั่นเองนะคุณหน้าคุณตากันดีนะครับซึ่ง ที่ ตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ย มาจากต่างลีกกันนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนี่มาจาก บุนเดสลีกานะครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนฤดูกาลนี้นะแต่ว่าเล่นในลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้วยนี้อย่างดีนะครับสิบสาม สิบสี่นัดชนะสิบเสมอสองแพ้สิบสองนะครับ win rate อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะในส่วนของ Glasgow Rangers มาจาก Scottish Premiership นะครับลีกสูงสุดของสกอตแลนด์นะครับอยู่อันดับสองน่าจะรองจากเซลติกนะครับ มีสามสิบสามนัดชนะไปโอ้โหชนะไปยี่สิบสามแพ้แค่สามเท่านั้นเองนะครับเสมอเจ็ดนะ win rate อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากมองแค่ในลีกเนี่ยถือว่า Glasgow Rangers เล่นในลีกได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวฤดูกาลนี้นะครับเพื่อนๆนะ ผลงานล่าสุดนะครับแฟรงก์เฟิร์ตจบลงที่นะครับเสมอกับไมนซ์นะครับสองประตูต่อสองนะครับก็ก่อนนั้นก็ ยังเสมอกับมึนเช่นกลัดบัคนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ตอนนี้ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับทุกรายการนะครับไม่แพ้ใครมาสามนัดติดแล้วนั้นล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมแล้วก็เป็นนัดที่นะครับชิงเอาตัวรอบชิงมาได้จากนัดนี้นี่เองนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับห้านัดหลัง แฟรงก์เฟิร์ตแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับนัดเจอกับเลเวอร์คูเซนนะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีช่วงหลังโค้งสุดท้ายของ แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ทางเรนเจอร์สนะครับล่าสุดเนี่ย บุกไปนะครับถล่ม Heart of Midlothian เอฟ ซี นะครับในลีกนะ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นถล่ม Ross County ในบ้าน สี่หนึ่ง ทำให้ตอนนี้นะครับ เรนเจอร์สเนี่ยไม่แพ้ใครมานะครับห้านัดติดแล้วซึ่งก่อนหน้านั้นล่าสุดเนี่ยนัดที่ห้านะครับก็ยันเสมอกับจ่าฝูงเซลติกได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นสี่นัดหลังชนะทั้งหมดเลยนะครับชนะไลป์ซิก สามหนึ่ง ชนะดันดี สองศูนย์ ที่เหลือก็ตามที่ผู้ชมเห็นเลยนะครับห้านัดหลังยังไม่แพ้ใครเลยเอาจริงแค่ห้านัดหลังทั้งคู่นะครับก็ ค่อนข้างสูสีกันไม่ได้หนีกันเลยนะครับฟอร์มโดยรวมห้านัดหลังนะ ก็ <coughs> ซึ่งผมที่ที่ที่ตอนนี้ที่ผมมีข้อมูลในมือนะครับครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ทั้งคู่ได้พบกันและก็ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นครั้งแรกที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับซึ่งเรนเจอร์สเนี่ยเคยผ่านเข้ารอบชิงมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อ ฤดูกาลนะครับ สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับซึ่งระหว่างทางผมว่านะของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เรียกได้ว่าเหลือจะเชื่อนะที่สามารถฝ่ามานะทั้งบาร์เซโลนาเวสต์แฮมเรอัลเบติสนะครับโอ้ทีมที่เชี่ยวบอลถ้วยทั้งนั้นนะครับเคลียร์ตกรอบได้ทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่าเป็นม้ามืดจริงๆสำหรับฤดูกาลนี้นะครับซึ่งทางเรนเจอร์สเองก็เรียกได้ว่าทำผลงานในลีกได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เอาจริงๆเนี่ยผมแอบให้คะแนนความทรหดและความอึดของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับที่สามารถฝ่าฟันกันมาจนถึงตอนนี้ได้แต่ละทีมเนี่ยก็เป็นชั้นนำ ในลีกเลยนะอย่าง <coughs> บาร์ซ่าเนี่ย โอ้โห บัสทางบาร์เซโลนาลาลิก้านี่ก็อย่าอย่าไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เวสต์แฮมฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกก็มาอย่างเอานะครับโอ้โหฝ่าฟันมาได้ทั้งหมดนะครับจาก ทีมที่อยู่กลางตารางนะครับของลีก บุนเดสลีกานะครับในฤดูกาลนี้แต่ยันเขี่ยทิ้งมาได้ทั้งหมดผมว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตนะ ซึ่งผมแอบเชียร์เลยนะเห็นเห็นเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันต่อมาก็โอ้น่ารักเลยนะเพื่อนปอปอนะครับผมว่าคู่นี้ ผมลงไปที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงนะลอง เม้นนะครับมาแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะครับสนุกสนุกนะเพื่อนเราวันนี้มีคู่เดียวเนาะไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะครับก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ หวังว่าข้อมูลนะครับที่เราคุยกันตอนนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการ ช่วยเพื่อตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอให้ดูบอลมีความสุขนะครับเพื่อนนะแล้วก็ โชคดีนะครับในการลงทุนอย่าลืมมีสติสตังค์ด้วยนะครับจะลงทุนลงอะไรไปนะครับวันนี้ก็ติวบอลเต็งนะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี